ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
นี่เรา
สวัสดี
ครับ
มีสองท่านคุณพึ่งและคุณแอฟครับนะ
คุณพึ่งคุณแอฟสวยงาม
เมื่อช่วงที่เราคุยว่าอะไรนะบอกว่าแหมตอนนี้ทุกคนอยากจะแบบ ผู้ชายก็อยากจะได้ของดีนะ
นี่เลยผู้ชายอยากลองจริงอันนี้อยากลองจริง
นี่เดี๋ยวก่อนเมื่อเมื่อเมื่อกี้บอกว่าผู้ชายที่ไม่ปึงปังใช่ไหมเราไม่เห็นมีแขกผู้ชายเลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเขาเป็นให้ <laughs> เขาอยากลอง
อ๋อ
คือผู้หญิงก็อยากหน้าหน้าเลยนะ
อยากหน้าใสค่ะ
ใช่
อยากหน้าตึง
เออ
หน้าเด็ก
ใช่หน้า
คือผิวจะอ่อนวัย
ใช่ค่ะ
เด็ก
เลยใช่ไหมครับคุณพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเคล็ดลับที่จะทำให้เราหน้าใสหน้าเต่งตึงนี่คืออะไรคะ
เออ
ความว้าวของมันเลยนะคะ ของอาของเราเนี่ยก็คือจะเป็นตัวถั่งเช่าเลยค่ะ
อือฮึ
ครับ
ที่ทานเข้าไปแล้วมันจะเหมือนกับเข้าไป
ค่ะ
refresh ของเราเลย เข้าไป refresh ร่างกายเราทำให้
อือฮึ
เราเหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ถั่งเช่าก็คือประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ
ครับ ครับพี่
star เลยก็ได้
อือฮึ
ใช่ค่ะ
สำหรับผู้หญิงก็ work ผู้ชายก็ work
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ย work เพราะมันจะช่วยทำให้
ผิวพรรณเต่งตึงคืออย่างตัวพึ่งเองเนี่ยค่ะอ่าตอนตอนเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นฝ้าเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฝ้าหนามากตามพวกโหนกแก้มพวกหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
พอทานไปแค่กล่องแรกอะค่ะ กล่องหมดกล่องแรกไป คือฝ้ามันจางลง
ค่ะ
จางลงไปครึ่งหนึ่งเลยพอทานกล่องที่สองอะค่ะ
ครับ
คือมันเกือบหายสนิทอะค่ะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยคือทานต่อเนื่องไปคือฝ้าแทบจะไม่เหลือเลย
อืม
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่เราพูดถึงนี่คือหิมาลายันโนแวคคอร์ดี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดคือที่เราพูดถึงเนี่ยจะมีส่วนผสมของถั่งเช่า
ใช่ค่ะ
และมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ่าตัวนี้จะมีส่วนผสมหลักเลยก็คือถั่งเช่าแล้วจะมีตัวกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม
ที่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเรื่องเรื่องการเผาผลาญไขมันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าก็ช่วยในเรื่องของน้ำหนักด้วย
อืม
ใช่ค่ะกระชับสัดส่วน
ใช่ค่ะจะช่วยให้กระชับสัดส่วน
ค่ะ
ครับ
firm ขึ้น
อ๋อ แล้วอย่างนี้ผู้ชายล่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าผู้ชายเลยนะครับ
ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายเอ่อจะช่วยเหมือนกระตุ้นเอ่อเลือดนะคะให้ไหลเวียนได้สะดวกแล้วก็
เปล่งปลั่งเลยใช่ไหม
อือหือ
ครับ
ให้เลือดไหลเวียนไปในตัวเอ่ออวัยวะสืบพันธุ์นะคะเอ่อพอเลือดไหลเวียนได้สะดวกในเอ่ออวัยวะสืบพันธุ์แล้วมันจะทำให้การขยายตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็จะเคารพธงชาติทุกๆวัน
เฮ้ยเฮ้ยธงชาติ อ๋อแถวตรงเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
เราให้ให้
อันนี้อันนี้ดี
ให้ปึงปังอะค่ะ
ค่ะ
งั้นส่วนใหญ่ผู้ชายจะสนใจหิมาลายานี่ก็เพราะว่าทานแล้วเนี่ยสมรรถภาพจะดีขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
มันต้องทานก่อนกี่ชั่วโมงอะครับ
อืม
อ๋อตัวนี้เราจะเน้นทานทานทุกวันค่ะ
ทาน
ทานทุกคืนก่อนนอน
ทุกคืนก่อน
อ๋อ
ใช่
นอน
ก่อน
ค่ะ
ใช่
วันละกี่เม็ด
เหมือนเป็นการบำรุงวันละแค่หนึ่งเม็ดค่ะหนึ่ง
วันละหนึ่ง
อืม
แคปซูลใช่
แล้วแล้วสำหรับผู้หญิงล่ะคะ จะช่วยเรื่องระบบภายในผู้หญิงยังไงบ้าง
ใช่ค่ะผู้หญิงก็จะ ฟินเหมือนกัน
ผู้หญิงจะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ช่วยเรื่อง
เฮ้ย
ใช่ค่ะ มันก็จะช่วยได้มันจะช่วยให้
ผู้หญิงจะช่วยเรื่องระบบปรับฮอร์โมนผู้หญิงอะค่ะ
ใช่ค่ะปรับ
ค่ะ
อ๋อ
ในเรื่อง
ฮอร์โมน
วิธีวิวิธีกินกินยังไงครับ
ของประจำเดือน
วิธีทานทานก่อนนอนวันละหนึ่งแคปซูลค่ะทาน
อือหือ
ครับ
ง่ายใช่ค่ะ
ค่ะ
แค่
ค่ะ
ถ้า
นั้นเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าจะลดน้ำเอ่อถ้าจะอยาก
ครับ
firm กระชับสัดส่วนก็เอ่อจะมีสูตรก็คือทานก่อนอาหารเที่ยงประมาณ ยี่สิบ นาที
อ๋อ
จะช่วยเรื่อง firm กระชับอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รีดไขมันส่วนเกินออก
อืม
อ๋อแล้วมีเกี่ยวกับช่วงอายุไหมคะว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทานได้
ครับผม
ถ้าเป็นอาหารเสริมนะคะเพิ่งแนะนำว่าอ่าสักยี่สิบปีขึ้นไปดีกว่าค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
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 แล้วคนคนที่อายุเยอะๆล่ะคะทานได้ไหม
ทานได้ค่ะทานได้ช่วยได้ดีเลยเพราะว่าอ่ามันจะช่วยให้ผิวพรรณเราเนี่ยเต่งเต่งตึงขึ้นผู้หญิงอะนะคะอย่าง
ครับ
อือฮึค่ะ
พี่ธัญญาก็ไม่ผู้หญิงเราคงไม่มีใครอยากแก่เนาะ
ใช
อ่าฮะ
ใช่ตัวเนี้ยมันจะทำให้ยกกระชับขึ้นคือ
่
ริ้วรอยตีนกาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
กินตัวนี้ไปอะมันฟูขึ้นเลยค่ะเหมือนมันไปเติมเต็มให้เราเลย
อืม
มันไปเติมเต็ม
ฟูใช่เห็นได้ชัด
ใช่
ชื่อ Facebook คือ
เลย
Beyonce World Thailand นะครับมัน
ใช่ค่ะ
ใช่
คือทำไมถึงใช้ชื่อ Beyonce ครับ
เพราะว่าเป็นเป็นอ่าแบรนด์บิยองเซ่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของ
ซื้อแบรนด์มา
อ๋
แบรนด์บิยองเซ่
ค่ะ
แต่เมื่อ
ใช่ค่ะ
อ
กี้ผมเห็นภาพภาพหนึ่งเมื่อกี้ขอไปดูภาพเมื่อกี้หน่อยได้ไหมฮะ เห็นบอกมีรถเบนซ์ด้วย นี่คืออะไรฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่าพี่คิดดูว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ
อ่า
หยุดยาวสิบวันเนี่ย
ครับ
แต่ว่ายอดสั่งซื้อของเราอะค่ะ แค่เจ็ดวันนะคะพี่ทะลุไปยี่สิบล้านอะ
โอ้โห
อืมขายกันแบบ
เนี่ยถอยเบนซ์
ส่งกันไม่ไหวไม่ไหว
ไม่หวั่นไม่ไหว
ใช
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
่
เจ็ดวันยี่สิบล้านคุณย่าคะเอา
ขายกันแบบยอดขายทะลุเลย
เห็นเห็นว่าแบบเป็นการขายแบบปากต่อปากอย่างนี้เหรอ
ไงดี
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเหมือนกับว่าลูกค้ากินแล้วอะติดใจแล้วก็บอก
บอกต่อ
ปากต่อปากบอกต่อเป็นการบอกต่อมากกว่าแล้วก็
ก็เหมือนลองแล้วชอบ
ใช
ใช่
ก็ไปบอกเพื่อนต่อบอกเพื่อนต่อทำให้ยอดขายทะลุเป้าเลยใช่ค่ะโอ้โห
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยอดขายทะลุเป้าเลย
แล้วอย่างนี้มีของเพียงพอสำหรับความต้องการของลูกค้าไหมคะ
เออเออ
<laughs> มีค่ะมีค่ะเราสต็อกไว้เยอะค่ะเรามี
ค่ะพี่
เพียงพอ
อ๋อ
เยอะเราผลิตเยอะ
ไม่เท่าไหร่หรอก อยากรู้โปรโมชั่นอะโปรโมชั่นวันนี้
เลย โปรโมชั่น
อืม
พิเศษหรือเปล่าจ๊ะ
แรงๆเหรอคะ
โปรโมชั่นวันนี้หิมาลายันนะครับโนแวคคอร์ดี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่
ครับ
สองพันเก้าร้อย บาทนะพิเศษเฉพาะตื่นมาคุยของเราในเช้าวันนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะฮะราคาเนี่ยพิเศษมาก
ครับ ครับ
นะครับ สองพันสองร้อย บาท
ค่ะ
อ่า
เฉพาะ สามสิบ สายแรก
ครับ
อืม
ที่โทรเข้ามา
ครับ
แล้วก็ยังซื้อ สอง กล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่อง
โอ้โห
ก็คือ สาม กล่อง
ครับ
เอาเอาใหม่นะ จากเดิมราคาปกติ สองพันเก้าร้อ
ครับพี่
ย รายการของเราเนี่ยจะเหลือแค่ สองพันสองร้อย ต่อกล่อง
ครับ
แต่เฉพาะ สามสิบ สายแรกจะมีโปรโมชั่นอีกคือซื้อ
ใช่ครับ
สอง กล่องแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องว่าง่ายคือ สองพันสองร้อย สาม กล่องอะ
ใช่สองพันสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อ
ร้อยบาท
โอ้โห
ซื้อสอง
ใช่ไหมคะ
ของแถ
กล่องแถมหนึ่ง
แถมหนึ่งกล่อง
อ่
กล่องค่ะ
ก็คือได้สามกล่องไป
า
ใช่ได้
ค่ะใช
เลย
ก็คือว่าง่ายคือได้สาม
สามกล่อง่ไปเลย
กล่องในราคาแค่
ค่ะ
สองพันสองร้อย บาทแต่ต้องเป็น สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม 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 หรือว่า ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับหนึ่ง เจ็ด สาม สอง สอง สี่ สี่
ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook นะคะ Beyonce World Thailand นั่นเองนะคะแต่ว่าขอถามนิดนึงเห็นบอ
นี่
ค่ะ
กว่าอาจจะมีการพลิกชีวิตให้แบบกลายเป็นเศรษฐีนี่หมายถึงอะไรอะคะ
ใช่ค่ะอย่างที่กล่าวไปตอนแรกว่าเนี่ยสินค้าของเราอะค่ะมันมันขายตัวมันเองอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็แค่เจ็ดวันอะค่ะทะลุยี่สิบล้านคือตัวแทนจำหน่ายหรือสมาชิกเองเนี่ยที่ที่เอาไปจำหน่ายอะสามารถซื้อบ้านซื้อรถซื้อเบนซ์อย่างตัว
อืม
โอ้โห
เพิ่งเองเนี่ยซื้อซื้อ
ค่ะ
รถเบนซ์ได้เลย ซื้อรถเบนซ์ซื้อบ้านซื้อคอนโดคือ
และสำหรับคนที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายต้องทำยังไงบ้าง
เออเป็นตัวแทน
ก็คืออ่าติดต่อมาได้เลยค่ะ ตาม
ตาม
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้น
ใช่ค่ะตามเบอร์สด
ใช่
ที่บอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเป็นเศรษฐีเนาะ
ใช่พี่
อยากที่จะมีธุรกิจใหม่ๆเนี่ยก็ลองดูซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะยืนยันเลยค่ะ
ด้วยยืนยันเลยใช่ไหม confirm
ใช้กับตัวเลย
confirm เลยเพราะว่าใช้กับตัวเอง
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ใช่ค่ะ
Facebook ก็มี Beyonce World Thailand
ครับ
นะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม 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 ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สอง สี่ สี่ โปรโมชั่นมันดีมาก สองพันเก้าร้อย เหลือแค่ สองพันสองร้อย ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ไว้ง่าย สาม กล่องนี่แหละ สองพันสองร้อย บาท แต่ต้องโทรมาภายในตอนนี้ สามสิบ สายแรกเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วครับ
ค่
เช้านี้
ผม
ะ
ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคร
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ับ
นะครับขอบคุณ
คะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย